All New YARIS 2021 โฉมใหม่ หน้าเดียวกับป้ายแดงเลยครับพี่น้อง ออกรถ0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 แต่งซิ่งเล็กน้อย เดี๋ยวพามาดูนะฝากระโปรงมอนซ่าเบิกมาใหม่นะตัวนี้โฉมเดียวกับป้ายแดงเลยล้อแม็กขอบ15ยางไม้อีก4เซนครับ ออกรถ0 บาท ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องนะมา สวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ ชม นะสวยงาม นะสวยๆขาวๆเดิมๆเบาะหนังรอบคันเลขไมล์หมื่นโลพวงมาลัย multifunction จอ touch screen จากโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้กุญแจรีโมทด้วย นะจบ0 บาทจัดได้ล้น จัดได้เหลือ จัดได้เกินนะมันจัดได้เต็มครับพี่น้องนะจัดได้ทุกอาชีพพร้อมมาหาไอเสียมเลยนะชุดแต่งนะสเกิร์ตรอบคัน นะโอ้โหสวยๆ นะยังไม่ได้ล่างเนาะหากระซื้อเขารถบ้านแท้เลย นะเดี๋ยวไอ้ล่างแล้วก็อัดฉีดให้แต่ว่าข้างในนี่โคตรใหม่เลย รถแบบเหมือนป้ายแดงอ่ะมันใหม่จัดครับพี่น้อง นะใหม่จัด หัวน็อตไม่ขยับสักตัวนะแผ่นเพจอยู่ครบจ้ะ นะอาร์คเดิมๆน็อตเดิมทุกจุดครับผม นะน็อตมีขยับแค่ฝาโปร่งนะเนื่องจากว่าฝาโปร่งเปลี่ยนมาเป็นมอนซ่าคาร์บอนมานะสวยๆรอๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight LED ด้วย นะ มาของเครื่องสวยกริบเลย นะคาดหน้าเดิมทุกจุดครับหัวน็อตไม่ขยับสักตัวฝาโปร่งมีเปลี่ยนมาเพราะมันเปลี่ยนเป็นคาร์บอนฝาโปร่งขยับมาจ้ะ นะเครื่องโคตรนิ่งเลย นะ2021โฉมใหม่ นะออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพจบ0 บาทปีแรกงวดผ่อน6,000หลังจากนั้นผ่อน9,000กว่านะแคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์เอาส่วนลดไป 20,000 บาท วิธีการจอง add ไลน์มาที่ไลน์แอดกดลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ Facebook หรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่ของมา 3 อย่าง เดี๋ยวไอ้เสมจัดให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องวัยรุ่น แก้วนะพิมพ์คำว่าสุดไกเสม พิมพ์คำว่างามครับไอ้ายพิมพ์คำว่าแก้วครับไอ้ายเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้อง แก้ว